สวัสดีนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เป็นนักเรียนม.3 นะครับ นักเรียนม.3 ซึ่ง กำลัง เตรียมตัวสอบ ปลายภาค เทอม2นะครับ หรือว่าจะเตรียมตัวสอบ เพื่อสอบแข่งขันเข้า ม.4 นะครับ เนื้อหาที่ เรากำลังจะคุยกัน นะครับ จะเป็นการทบทวนภาษาอังกฤษในระดับชั้นม.3 นะครับ เพื่อแข่งขันเข้า ม.4 ด้วย เพราะฉะนั้นเนื้อหามันอาจจะ รวมหมดเลยนะครับ รวมหมดเลยนักเรียนอย่าลืม ตั้งอกตั้งใจดูทำก่อนนะครับทำก่อนแล้วถึง ค่อยมาฟังอธิบายและทำ ตาม ทีหลังนะครับมาตรวจทีหลังนะครับนักเรียนเห็นโจทย์ปุ๊บนักเรียนต้องทำก่อนนะครับสำหรับคนที่ยัง ไม่มีเอกสารจากครูคนที่มีเอกสารแล้วก็ทำเสร็จแล้วก็ ลองดู ลองทำนะครับทำมาล่วงหน้าก่อนแล้วเสร็จแล้วนักเรียนก็มาดูคำอธิบายว่าที่ครูอธิบายนะเป็นความรู้ที่นักเรียนมีอยู่หรือเปล่านะครับนักเรียนได้เช็คตัวเองด้วยนะครับ เราจะมาเริ่ม ตอนที่2ของ ภาษาอังกฤษม.3 นะครับ เพื่อเตรียมตัวสอบเข้า ม.4 นะครับในข้อที่31นะครับ อันนี้เป็นการหา ไวยากรณ์ที่ผิดนะครับก็บอก choose the answer which is grammatically incorrect หาไวยากรณ์นะครับมันผิดตรงไหนนั่นเองนะครับ มาดูประโยคข้อ31นะครับก็บอก The supermoon shows that it has just given its biggest and brightest fully moon of the year นะครับ อันนี้เป็น supermoon ก็คือ พระจันทร์ที่มันเป็น supermoon ก็จะใหญ่มากดวงใหญ่นะใหญ่กว่าปกติ shows เติม s ถูกแล้วนะครับ has just given นะครับ present perfect นะครับก็ยังถูกอยู่นะครับ its biggest นะครับ biggest and brightest ใหญ่สุดสว่างสุด supermoon นี้จะเกิดขึ้นในตอนที่มันอยู่ใกล้ โลกนะครับเราก็จะเห็นมันใกล้จะใหญ่ biggest fully moon นะครับ moon นี่เป็นนามแล้วเนี่ย ข้างหน้านี้ต้องเป็น adjective นะครับแต่ fully นี่เป็น adverb นะครับเพราะฉะนั้นผิดแน่นอนนะครับข้อ4มันจะต้องเป็น adjective ถ้า full moon ก็โอเคครับ ถ้า full moon นี่จะถูกนะครับ แต่ fully moon ไม่ได้นะครับ fully ต้องเป็นเอาไว้ขยายกริยานะครับ ถ้า shows fully <laughs> โอเคน่าจะได้นะครับ ข้อ 32 Advertiser will sometimes use a half truth. It's against the law to make false claims, so they try to mislead you with the truth. โฆษณานะครับโฆษณาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับบอกความจริงไม่หมดนะครับ โฆษณาจะบอกความจริงไม่หมดเหมือนข่าวลวงนั่นแหละมัน fake news นะ จะตัดมาเฉพาะ ส่วนที่เขาอยากจะใช้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็ เอามาเพื่อว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนะ เวลานักเรียนจะรับข่าวอะไรก็ต้องรับให้ครบนะครับ ดูให้ดีอย่าไป ให้ฟังจากต้นตออย่าไปฟังที่เขาอ่านนะครับ ที่เขาอ่านมาให้แล้วเขาเคี้ยวมาให้เสร็จนักเรียนอย่าไปเอา นะครับ นักเรียนจะไปดูที่ต้นตอข่าวเขาว่ายังไงให้ไปดูตรงโน้นนะและสรุปเอาเองนะนักเรียนอย่าไปเชื่อเขาสรุปนะครับ เพราะที่เขาสรุปเนี่ยเขาจะจูงนักเรียนไปในอีกทางที่เขาต้องการนะครับอย่าลืมครับ นั่นคือวิธีการดูข่าว เขาบอกว่า32ครับ Advertiser ผู้โฆษณา will sometimes บางทีนะ use a half truth half truth ก็ความจริงครึ่งเดียวนะครับ against the law the law ก็ถูกอยู่แล้วนะครับ the law ว่ากฎหมายครับ to mislead mislead ก็นำนะครับแต่ half truth เนี่ยมันไม่ใช่ a half นะครับไม่ต้องมีนะครับ32ข้อ2ผิดนะครับ ข้อ2ผิดเพราะฉะนั้นไม่ต้องมี a นะครับ use half truth ครับ ใช้ความจริงครึ่งเดียว นะครับเดี๋ยวนี้สงครามข่าวสารเยอะนะครับนักเรียนต้องระวังด้วยนะครับ เวลาฟังอะไรจะเชื่ออะไรนั้นต้อง เชื่อในตัวเองฟังด้วยตัวเอง ดูจากต้นตอด้วยตัวเองนะครับ อย่าไปเชื่อเพราะเขาบอกมานะครับ33ครับ ภูภูมิ พงพานุ become ให้มันชื่อคนเดียวนะ natural heart throb when he plays as Mr. ทศพล a character who was wealthy and gentle in the period drama นาคีหนังเรื่องนาคีนี่เองนะผู้ภูมิ พงษ์นี่คนนะครับหนึ่งคนครับเอกพจน์ครับ become นะ verb ช่องหนึ่งครับ ข้อนี้ผิดแน่นอนนะครับ become ต้องเติม s นะครับ อ๋อไม่ใช่ เติม s ไม่ได้ เดี๋ยวดูครับ สังเกตดูนะครับ เติม s ไม่ได้ tense เป็น past tense ครับ ข้างหลังจะเป็นตัวบอกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ past tense หมดเลย past tense นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องเป็น past tense ตามครับ เพราะฉะนั้นต้องเป็นตรงนี้ต้องเป็น became นะครับ เพราะฉะนั้นต้องอ่านให้หมดก่อนนะครับ ดูให้ดีว่า tense เป็น tense อะไรนะครับ ตอนแรกที่เป็น present simple ประธานเอกพจน์บุรุษที่3 verb ต้องเติม s อ่านต่อไปเจอ past tense เต็มไปหมดเลยครับ ทฤษฎีหมู่พวกครับ past tense ต้อง past tense ตามให้หมดนะครับ ข้อ 34 Rosen has been studying present perfect con นะครับ medicine เรียนหมอนะครับ since ตั้งแต่ he was diagnosed with cancer นะครับ อันนี้ตั้ง cancer ก็ มะเร็งนะครับ since ตั้งแต่ตามด้วย past simple ได้อยู่นะฮะนี่ถูกนะครับ ใช้ since ได้ than 10 years ago than มากกว่านะครับ ใช้ขั้นกว่า Than เฉยๆไม่ได้นะครับ ต้องเป็น more than นะต้องเป็น more than เพราะนั้นข้อ 3 ผิดนะครับ more than 10 years มากกว่า 10 ปีครับ Attend Public College of Oriental Medical Medicine and graduate with a master จบ นะครับตกลงจบทั้งหมอทั้งหมอนะครับ 35 In France April Fool April Fool หลอกเล่นวัน April Fool Day นะครับ Was called Poison's April <laughs> which is French in April fish. This began because the people thought fish was easy to catch for them could be fooled ปลาจับง่ายนะครับ หลัง for เนี่ย ตามด้วยเนี่ยหลัง for ต้องเป็นจำนวนเวลานะครับ แต่ตรงนี้ต้องใช้ since ตามด้วย past tense ได้เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นที่ผิดคือ could be fooled หลอกได้ หลอกปลามาให้ กินเบ็ดได้นะครับ ข้อ 36 The final layer of the rainforest is the forest floor นะครับ ชั้นสุดท้ายของ ป่าฝนก็คือ พื้นดินของป่านะครับ It is surprisingly dark มัน มืดนะครับ and less than 2% of the sun's light reach it นะครับ มาก มันทึบมากจนกระทั่ง แสงพระอาทิตย์ส่องลงไปถึงเพียงแค่ 2% เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยกลายเป็นป่าดิบชื้นนะครับ Sunlight นะครับ เป็นนามนับไม่ได้นะครับ reach ตัวนี้ต้องเติม es นะครับ จึงจะถูกนะครับ 37 The food web shows how energy pass on from one living thing to the next นะครับ เว็บแสดงถึง พลังงานซึ่งผ่านลงไปบนสิ่งที่มีชีวิตนะครับ การให้ อาหารนะครับนิสัยการให้อาหาร energy pass นะครับ energy นี่เป็นเอกพจน์นะครับ pass ต้องเติม น่าจะเติม es นะครับ Energy pass อ๋อ energy มัน pass ตัวเองไม่ได้ต้องเป็น passive voice นะครับ is passed ถูกส่งไปครับ 38 Soccer seem to have originate in Asia ฟุตบอลนะครับฟุตบอล เริ่มต้นในเอเชียครับ have ต้องตัด have แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่งผิดอยู่แล้วนะครับ ต้องจริงต้องตามด้วย verb ช่องสาม นะครับ present perfect ครับ ไม่มี tense ไหนนะครับ have แล้วตามด้วย verb ช่องหนึ่งนะครับ ข้อ 39 Christopher Columbus is probably the first to take cocoa to take ก็ Cacao Cacao beans from the New World to Europe เป็นต้องเป็น past tense นะครับ เป็นโกโก้นะครับ Cocoa beans นะครับเมล็ดนะครับ อันนี้ is ไม่ได้นะต้องเป็น was นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ เรื่องราวพวกนี้ ข้อ 40 Some of the cells are white blood cell called T cell, which help your body fight sickness. เซลล์เม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงนะครับ ต่อสู้กับ ช่วยร่างกายในการต่อสู้กับความเจ็บป่วยนะครับ Fought น่าจะเป็น อันนี้เป็นกรรมนะครับ your body help your body ช่วยร่างกายของคุณ อันนี้น่าเป็น fight นะครับ ต้องเป็น verb ช่องหนึ่งข้อ 41 Many students have to look on the meaning of this word in the dictionary look อะไรครับ หาครับหาศัพท์จาก dictionary ก็ใช้ look อะไรครับจำได้ไหมครับ Look at, look in, look on, look after, look up. ใช้ look up ครับ look up แปลว่าหานะครับ เป็น phrasal verb look up แปลว่าค้นหา หา ค้นดูหานะครับ Look on นั้นแปลว่าเฝ้ามองนะครับ แปลว่าเฝ้ามอง 42 This house has to be vacuum vacuum ประดูดฝุ่นนะครับ and dusted กวาดนะครับ because nobody lives ไม่มีใครอยู่ here for a long time ไม่มีใครอยู่ที่นี่มานานนะครับ สังเกตดูนะครับ B บ้านเนี่ยมันดูดตัวเองไม่ได้นะมันต้องถูกดูดนะครับ vacuum ตัวนี้ต้องเติม ed ครับ ต้องเป็น passive voice นะครับ dusted ยังเติม ed เห็นไหมครับ ช่อง3นะครับ เป็น passive voice ครับ 43 In fact ตามความจริงแล้ว everything has some gravity and only really big things like planet, moons and stars have enough gravity to be measured. Gravity คือแรงดึงดูดนะครับแรงดึงดูด มีแรงดูด and และ แต่ความจริงแล้วสิ่งใหญ่ๆเท่านั้นที่จะมีแรงดึงดูดได้อย่างยกตัวอย่างเช่น โลกพระจันทร์หรือว่าดวงดาวนะครับอันนั้น มันไม่ and ไม่ได้อันนี้ต้องเป็น but นะครับ but แต่ ทุกอย่างมันมีนะครับแต่ว่ามันจะแสดงออกมาไม่ได้ถ้าเกิดมีขนาดเล็กมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของที่เรามีอย่างเงี้ยมันก็ต้องโดนอันอื่นแรงดึงดูดดูดไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในตัวของมันเองที่ใหญ่มากพอมันจึง จะมีแรงมาดึงดูด ไปดึงดูดจากอื่นนะครับ and คอยตามกันนะ but นี่เป็นข้อ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นนอกจากอะไรนั้นนะครับ44 Spider Monkey ลิงแมงมุมนะครับ like to use their arms and legs to hang upside down from tree branches and they only use their strong tail to hang onto branches นะครับ ใช้ มือใช้ขาในการโยนแล้วก็ใช้หางนะครับ ในการ ห้อยหัวลงมาได้นะครับจากกิ่ง นะครับอันนี้ only ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องใช้ also แล้วและ ใช้แขนใช้ขาในการทำในการเกาะเอาหัวลงมานะครับและยังใช้หางด้วยนะหางที่แข็งแรงนะครับ also แปลว่าด้วยนะครับก็แสดงว่าทำเหมือนกัน45 The wavelength of tsunami can be longer than 150 miles. Wavelength คลื่นของสึนามิ จะมีคลื่นเป็นคลื่น ที่มีความยาวมากมากถึง 150 ไมล์นะครับ คลื่นมันเป็นคลื่นต่ำมากนะครับเราฟังก็ไม่ได้ยินนะครับและเสร็จแล้วมันก็จะ ดึงน้ำขึ้นมานะครับเป็นคลื่นต่ำ มีความถี่ต่ำมากนั่นเองนะครับ ความถี่ในแต่ละยอดคลื่นเนี่ยมากกว่า150 ไมล์เลยทีเดียวนะครับ อ๋อ as as ต้องเป็นขั้นธรรมดาครับขั้นกว่าไม่ได้นะครับ as long as นะครับไม่ใช่ as longer as นะครับ46 The blowhole, a hole atop the whale's head นะครับที่อยู่บนหัวปลาวาฬนะครับ make it much easy much มากกว่านะครับ easiest for it to breathe หายใจครับ Much easiest ไม่ได้นะนี่ต้องเป็นขั้นกว่านะครับ easier ได้นะครับ ในการหายใจครับ easiest เป็นขั้นสุดแล้วนะครับ ขั้นกว่าไม่ใช่ขั้นสุดนะครับ ข้อ 47 Some scientists believe dinosaurs become extinct so they could not adapt quickly enough to change to Earth climate นะครับ เชื่อว่ามันเพราะมัน ไดโนเสาร์ นะครับไดโนเสาร์มัน ที่มันนั่นไปเพราะมันไม่สามารถจะ ปรับตัวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศของโลกได้นะอากาศของโลกได้ก็เลยตาย so แปลว่าดังนั้นนะครับเป็นเหตุเป็นผลแต่ความจริงต้องใช้ because นะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถปรับตัวได้นั่นเองนะครับ 48 Plants ต้นไม้ครับ make their own food อาหารนะครับ Animals must be hunted for theirs สัตว์ต้อง ถูกล่าสำหรับพวกมันนะครับ Be hunted นี่เป็น past เป็น passive voice นะที่ถูกต้องใช้คำว่า hunt เฉยๆนะครับ Animal นี่ไม่ได้ถูกล่านะแต่เป็นผู้ล่าเองได้นะครับ ต้องใช้คำว่า hunt 49 ครับ A sea turtle เต่าทะเลครับ Digging a hole in the sand ขุดหลุมในทราย To lay its egg ออกวางไข่นะครับ Is acting by instinct มัน ทำโดย สัญชาตญาณนะครับ ที่ผิดคือ ข้อ 2 lay its egg ไข่ของมันนะ its นะครับ its its ไข่ของมันไม่ใช่ไข่มันนะครับไข่ของมัน ข้อสุดท้ายข้อ 50 ครับ Your body has many systems ร่างกายของคุณมีระบบเยอะแยะเลยครับ that work together ทำงานด้วยกัน <coughs> to keeping you alive ทำให้คุณ ต่อไปได้นะครับ ที่ถูก ข้อตรงที่ผิดคือข้อที่ 4 นะครับ to แล้วต้องตามด้วย keep ตามด้วย verb ช่องหนึ่งไม่ใช่ keeping นะครับ 20 ข้อ เป็นไงครับ 20 ข้อได้เท่าไหร่ นะครับ 50 ข้อไวยากรณ์นี่จะอยู่ตรง 20 ข้อท้ายๆนี่เยอะเลยนะครับ ก็เป็นหาการหา error นะครับ error detection ครับการหาตรงที่ผิดหลักไวยากรณ์นักเรียนต้องอ่านให้ดีต้องเข้าใจในการใช้ ไวยากรณ์ว่ามันใช้อย่างไรนะครับเอามาใช้ในประโยคเป็นยังไงนะครับ ในการเขียนในการใช้ไวยากรณ์นี่เองนะครับจะอยู่ในช่วงท้ายนะครับ คนที่ เก่งไวยากรณ์ก็จะบอกอุ้ยง่ายจัง โอเคครับนักเรียนครับนักเรียนอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับ ครูหวังว่าการทำ YouTube ชุดนี้สำหรับนักเรียนม.3 ที่เพื่อเตรียมตัวสอบและเตรียมตัว สอบขึ้นม.4 จะสามารถช่วยนักเรียนได้บ้างนะครับในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ในช่วงที่โควิดกำลัง มาโควิด -19 นะครับกำลังมา ครอบ ครองโลกอยู่นะครับทำให้ทุกอย่างต้องหยุดหมดเลยนะครับ การติวการเรียนการสอบนักเรียนเองก็ยังไม่ทราบเลยว่าจะสอบเมื่อไหร่ถูกไหม <laughs> ก็ ทำใจนะครับ เวลา เดี๋ยวมันก็มาเองนะครับพอถึงช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ ทำตามหน้าที่ที่เหมาะสมของนักเรียนนะครับมีเวลาว่างใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับอ่านหนังสือเนื้อหาเตรียมตัวไว้เพราะเรารู้ว่าเราจะต้องสอบแน่นอนยังไงก็ต้องสอบกี่นานเท่าไหร่ก็ต้องสอบนะครับ แบบฝึกหัดชุดนี้ข้อสอบชุดนี้นักเรียนสามารถดูวนซ้ำได้นะครับ ดูวนซ้ำได้เรื่อยๆเพราะว่าคำอธิบายเนื้อหานั้นนักเรียนสามารถที่จะ ลองดูลองทำลองจำลองเก็บไว้เพื่อที่จะได้เกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเองในการสอบเรียนต่อในโอกาสต่อไปเหมือนกันนะครับ ครูหวังว่านักเรียนคงมีความสุขกับการได้หยุดยาวพักผ่อน นะครับแล้วก็ รอวันที่จะได้ไปสอบเรียนต่อเข้าม.4 ในโรงเรียนที่นักเรียนต้องการนะครับ อย่าลืม บอกข่าวให้ครูรู้บ้างว่าไปอยู่ที่ไหนเข้าเรียนที่ไหนได้ โอกาสหน้า เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ